สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปกินอูด้งเส้นสดกันนะคะ ที่ร้านแถวดอนเมือง ทุกคนร้านอูด้งมันคนเต็มนะคะ ตอนนี้เราก็เลย
มาแถวดอนเมืองเนี่ยแหละทุกคนแถวถนนสรงประภาเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้าเขามีแบบของขายร้านอาหารเยอะอยู่ ไปเดินดูกัน
มันไม่ใช่ไม่มีโต๊ะสถานที่อ่ะมันไม่เหมาะกับการถ่าย
มันมีใช่ ใช่เรากลัวไปรบกวนคนอื่นเขาด้วย
ใช่เฮ้ยที่นี่ของกินเยอะจัง
จริงไอ้นี่ข้างหน้าเนี่ยฝั่งเนี้ยดูดิ เฮ้ยแถวสรงประภานี่เขาก็มีของขายเยอะเหมือนกันเนาะใช้คนละครึ่งก็ดีนะ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว กระเพาะปลา นี่มันที่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ยที่ไหนวะเนี่ย
แล้วเรามาโผล่หมู่บ้านปิ่นเจริญ 3กระเพาะปลามีคนละครึ่งด้วย
ใช่
ไส้ทอด
ไส้อะไรไส้ไก่ไส้หมู
ไม่ดู เอาหนังไหม
เอาปะ เป็นคนไทย
เห็นมีกล้องด้วยไง เราก็เลยว่าให้นักเรียนโชว์สเต็ปหน่อย
โอ้ให้นักเรียนโชว์สเต็ป
พี่คิดว่าเราเป็นคนจีนได้เป็นแล้วถึง
นึกว่าเป็นคนจีน
เหมือนยิ่งเหมือนเลยไส้ทอดพี่ขายชิ้นละ10
หนัง
บาทเคยกินไหม
ยังไม่เคยกินของพี่
เอ้ยยังไม่เคยกินของพี่
ยังไม่เคยกินของพี่โอเค
ต้องลองไส้หมูอ่ะลองเลือกเดี๋ยวพี่ไปสับไก่
อ๋อ
เอา
เอาข้าวเหนียวไหมคะ
นี่เหรอ
เออ
พี่เอาหอมเจียวไหม
นี่ค่ะพี่ ข้าวเหนียวสองเลยค่ะ
อ๋อ ถ่ายได้ใช่ไหมติดได้
ไม่รู้ผมไม่เกี่ยว นนลากมาถ่ายด้วย
หน้าคล้ายกันเหรอ
เออ
นนลักพาตัวมา
เท่าไหร่นะคะ
ร้อย
เดี๋ยวนี้มีเสียง
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
จ้าขอบคุณมากนะคะ
เอากล้วย
กล้วยจริง
ซื้อหมด
เอ้ยพี่เบียร์
โอ้ย พี่เหมาแล้วกันเนาะล้อเล่น
นั่งได้เหรอสรุป เฮ้ยพี่เบียร์หนูสับสนมากเลยตอนนี้หนูจะกินอะไรเนี่ย คืองงไปหมดละ
ของมันเยอะเนาะ
เอาเลยช่วยถือ
เอาชุดหนึ่งค่ะพี่
20ค่ะพี่
ราดหรือแยกคะราดไปเลยค่ะ20ใช้คนละครึ่งเหลือ10 บาท
เหลือ10 บาทเองเหรอ
20บาท
ข้าวมันไก่ก็น่ากินนะ
เอาผสมหนึ่งค่ะพี่ จานเดียวค่ะ
สันเดียว
เอาได้ค่ะเอากระเพาะปลาหนึ่งหมูอยู่ข้างหลัง ก๋วยจั๊บหนึ่งค่ะ
จ้าลูก
เอาหมูกรอบด้วย
ค่ะ
จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวจัดให้นะลูกนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วเราจะไปซื้อน้ำที่ไหนนะเซเว่นอีเลฟเว่นตรงนี้ค่ะ
อันนี้ข้าวมันไก่ผสมนะ โอ้ดูน้ำจิ้มโอ้ my god ขอบคุณค่ะโอ้
ระวังนะเดี๋ยวหมาโต๊ะ
เหมาโต๊ะเหมาโต๊ะ อุ้ยกระเพาะปลาคุณน่ากินนะ
น้ำจิ้มอะไรนะ
ข้าวมันไก่
น้ำจิ้มขิง อืม อร่อย
อืม
คือน้ำจิ้มเขาอร่อย
ที่ชอบข้าวอยู่นะข้าวเลี้ยงดี
ข้าวล้วน
อืม
ข้าวไม่แฉะ
อืม ถ้าใครอยู่แถวนี้เดินทางสะดวกก็เดินทางมาได้เลยทุกคน
อืมอร่อย น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มบ๊วยอ่ะ อร่อยอ่ะ
มันไม่ได้จ่ายตังค์ใช่ไหม
ยังไม่ได้จ่ายสักร้านเลยอย่าลืมนะอย่าลืมจ่ายเงิน
ถ้าลืมปุ๊บคือมาแถวนี้ไม่ได้อีกต่อไป
อันนี้กระเพาะปลานะคะ มีเส้นหมี่มาให้ด้วยนะ อ๋อคำแรกต้องกินกระเพาะปลา ตักเส้นหมี่ โอเค อร่อย
ทำไมอร่อยอ่ะ
มาม่าทำ
อืม อาม่าทำอร่อยจริงอร่อยจริงรสชาติที่แบบ จริงๆ แค่ไข่ก็อร่อยแล้วอ่ะ
ที่สั่งจะไม่เอาแล้วนะกินไหมยัง นะกินไหมนะ
เอา
เอา
ค่ะเอาค่ะ อืม บ้าไม่เอาข้างใน
ไม่เอาข้างใน ป้าเขากลัวเราอิ่ม
เขาไม่ได้ลืม
แต่เขากลัวเราอิ่ม ไก่ทอดหาดใหญ่อันนี้คือไส้ใหญ่เหรอไส้หมูทอด
อืม
อืมเฮ้ยอร่อยว่ะ
ดีเนาะ น่ากินมากเลยอะชามละ50 บาทเองให้แน่นอยู่นะ
อืมก๋วยจั๊บน่ากินมาก
อาม่าเขาไม่รู้ซะแล้วว่าเรากิน
อืมอร่อย
ไข่เขาเหมือนเอาไข่ไปทำเป็นไข่พะโล้มาก่อน ต่อไปหนังไก่ทอด
อืมเขาทำดีอ่ะ
กรอบ
กรอบ กรอบแล้วก็หนังไม่เหนียวซอย
สรงประภา14อันนี้คือ ลูกชิ้นปลาทอด
อร่อยนะ อร่อย
น้ำจิ้มเหมือน คล้ายๆน้ำจิ้มมะขามเลยอ่ะ ใช่ไหมอืม
โอ้โห มีหอมเจียว แล้วก็กระเทียมเจียว อร่อย หอมเจียวโอเค
แต่ทอดหาดใหญ่มันต้องมีหนองหอมเจียว
ไก่ก็อร่อย เนื้อไก่ฉ่ำ
โอ้
ไก่ไม่แห้งเลย อิ่ม
100นะคะ
101
เรียบร้อยค่ะ
ใจนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
บ๊ายบาย
เราต้องไปจ้าเรียบร้อยเลยจ้า
ใส่ถ้วยค่ะเอา30
แต่น้ำพริกได้สองอย่างจ้า
เอาลูกชิดแล้วก็เอาอะไรอีกอย่างหนึ่ง
ถั่วแดง
ลูกชิ้นกับถั่วแดง
เมื่อกี้พี่เขาขับบอกว่าเพราะว่าทำหน้าอย่างนี้พี่เบียร์เลือกถั่วแดง จะไม่น่าถามอ่ะ งั้น
ก็เลือกเองก็จบปะเลือกเองก็จบเลยไอศครีมกะทิแอดสลัดผักเจ้าเก่าปิ่นเจริญ 3นี่
30 บาทจ่ายตังค์ยัง
อย่างกิน
พี่เบียร์ก็กินถั่วแดงไป
ไอ้นี่เปิดกี่โมงอะคะแถวนี้เลยอะโซนเนี้ย
แถวนี้ก็4 โมงบางละมันเลิกไม่เท่ากันอันเนี้ยก็คือ4 โมงเย็นใช่ถึง 4
4 โมงถึง 4 ทุ่มแต่ถ้าใครอยากจะมาดึกๆก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวให้กินหน้าเซเว่นถึงตี 3เปิดทุกวันไหมอะ
ทุกวันจันทร์ค่ะ
หยุดทุกวันจันทร์
เรามาที่นี่แบบงงๆ
สั่งลูกชิ้นนะแต่พี่แย่งกินลูกชิ้น
มาดูถั่วแดงไง ขอจิ้มถั่วแดงหน่อย
พี่เขาทำนะ มันเป็นความไม่ชอบส่วนตัวเอง
หนูมองว่ามันไม่เข้ากันการเลือกสรรของพี่เบียร์
มันพี่เอาแปะก๊วย มันก็แห้วไปแล้ว
ข้าวโพดก็มีนะข้าวเหนียวก็มีวุ้นมะพร้าวก็มี
<laughs> เรื่องอะไร
ถั่วแดง ไอติมมะพร้าว
พี่ทำเฉพาะท็อปปิ้ง
ก็คือพี่เขาทำถั่วแดงนั่นเอง
ใช่พี่ทำถั่วแดงให้หนูอย่างเดียวเลยตั้งใจทำ
เพราะว่าถั่วแดงมันอร่อยมากเลยอะ
เนี่ยอยู่เป็นละอยู่เป็น รอบหน้ามานี้ถั่วแดงเต็มถ้วยเลยนะพี่จัดให้
หมดแล้วนะถั่วแดง เอารังนกสอง
เอาขนมปังสังขยาไหม
เอา
แล้วก็ขนมปังสังขยาหนึ่ง เอ้าเดี๋ยวเพิ่งเห็น เซเว่นติดกัน
มี120 103 103เลือกได้เลย
130นะคะ
เป็น170เนาะ
มาแบบไม่รู้ดูของ เอาบัวลอยไข่หวาน4ถุงค่ะ
จ้ะ
เนี่ย
จ้ะยังรักทุกลูก120จ้ะ
120เมื่อกี้ตอนเดินมาคือคนต่อคิวแบบเยอะมาก
ใช่ อุ้ยแมลงทอด อยากกินแมลงทอด
สวัสดีครับ
พี่มีแบบ จิ้งหรีดที่มันตัวใหญ่ไหม
นี่ไง
นี่เหรอคะ
ครับ
เอาจิ้งหรีดแล้วก็เอาตั๊กแตน
ตั๊กแตนตัก35นะครับตั๊กแตนแกง
โอเค ซึมเดี๋ยวรอดูซึมนะ
ซึมเหรอ
ซึม เออไม่เดี๋ยว ตอนแรก
ซึม มันซึมหรือเปล่า
นี่
ร้านคุณชายแมลงทอด
เท่าไหร่นะคะพี่
55จ้ะ
อืมอร่อย พี่เขาทอดแบบดีแล้วก็ นัว
นัว
นัวพี่ อืมอร่อย
จิ้งหรีดไข่ด้วยเหรอ
ใช่
ก็ทุกคนเดี๋ยวเราไปกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน
วันนี้ซื้อของมาแบบ ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe
เป็นกำลังใจพวกเราด้วยค่ะ
บาย